สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นโจทย์พร้อมเฉลยนะสำหรับนักเรียนที่นะ อบรมเข้าค่ายคณิตศาสตร์ได้ฝึกทำนะ ในคลิปนี้ก็จะมี ข้อสอบพร้อมเฉลยห้าข้อ คำถามข้อที่หนึ่งนะ ให้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม นะไปเรื่อยๆเป็นลำดับของจำนวนเต็มบวก เอ เอ็น เท่ากับ เอ เอ็น ลบหนึ่งกำลังสองบวก เอ เอ็น ลบสองยกกำลังสองบวก เอ เอ็น ลบสามยกกำลังสองนะ n มากกว่าหรือเท่ากับสาม ให้พิสูจน์ว่านะ ถ้า เอ เค เท่ากับ สองพันยี่สิบสอง แล้ว k ต้องมากกว่าสาม นะที่เว้นว่างไว้ตัวนี้นะก็คือสำหรับคนที่จะลองฝึกทำเองก็ลองทำดูก่อนนะ ทำเสร็จแล้วก็ไปเปรียบเทียบวิธีทำกันนะ คำแนะนำนะ พิสูจน์โดยใช้ข้อขัดแย้งนะ contrapositive อ่ะมาดูเฉลยกัน สมมุตินะ มี k มากกว่าสามและ เอ เค เท่ากับ สองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวเราจะหาข้อขัดแย้งกัน นะให้ W เท่ากับ เอ เค ลบหนึ่ง x เท่ากับ เอ เค ลบสอง y เท่ากับ เอ เค ลบสาม z เท่ากับ เอ เค ลบสี่ อันนี้ก็มาจากโจทย์กำหนดให้นะ เอ เค เท่ากับ เอ เค ลบหนึ่งกำลังสอง บวก เอ เค ลบสองกำลังสองบวก เอ เค ลบสามยกกำลังสอง เอ เค คือ สองพันยี่สิบสอง อันนี้ก็ W กำลังสอง บวก x กำลังสองบวก y กำลังสอง x กำลังสอง y กำลังสอง นะ เป็นบวกเสมอก็แปลว่า w กำลังสองต้องน้อยกว่า สองพันยี่สิบสอง ถอดรูทละนะ สี่สิบห้า คูณกันได้ สองพันยี่สิบห้า ก็แปลว่า w ตัวนี้น้อยกว่า สี่สิบห้า w เป็นจำนวนเต็มบวกมันก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น w กำลังสองก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ลบ w กำลังสองก็กลับข้างแล้วนะมาเป็นตัวนี้ สองพันยี่สิบสอง บวกทั้งสองด้าน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มากกว่า แปดสิบหก x กำลังสองบวก y กำลังสองนะจากสมการนี้นะ มีค่าเท่ากับ สองพันยี่สิบสอง ลบ w มันก็เลยมากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบหก w เท่ากับ ak ลบหนึ่งนะใช้สูตรอีกครั้งหนึ่งนะ w ก็เป็น ak ลบสองกำลังสองบวก ak ลบสามกำลังสองบวก ak ลบสี่ยกกำลังสองก็กลายเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสอง z กำลังสองเป็นเลขบวกนะเพราะฉะนั้น w ตัวนี้ก็ต้องมากกว่า x กำลังสองบวก y กำลังสอง แต่ว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองมากกว่า แปดสิบหก w มากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบหก w น้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบสี่ เกิดข้อขัดแย้งละ ก็แปลว่าที่สมมตินี้ไม่จริงนะ เพราะฉะนั้นถ้านะ เอ เค เท่ากับ สองพันยี่สิบสอง แล้ว k ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ สาม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแบบฝึกหัดในการเรียนเกี่ยวกับเทคนิคการพิสูจน์นะ contrapositive ข้อสองเนี่ย ตรีโกณผสมกับเลขาคณิต M เป็นจุดเซนทรอยด์เนี่ยเส้นมัธยฐานตัดกันที่จุด M เอ บี เป็นเส้นสัมผัสนะ วงกลมล้อมรอบสามเหลี่ยม เอ เอ็ม ซี ให้พิสูจน์ว่านะไซน์ของมุม ซี เอ เอ็ม มุมนี้นะที่ pointer ชี้ตัวนี้ บวกไซน์ของมุม ซี บี เอ็ม ซี บี เอ็ม มุมนี้ นะไซน์ของสองมุมนี้บวกกันก็ให้พิสูจน์ว่าน้อยกว่าสองส่วนรูทสาม นะโจทย์จริงถ้าไม่มีรูปก็อาจจะยากขึ้นนะอันนี้ก็เน้นอย่างง่ายก็วาดรูปให้ดู นะยังไม่มีวิธีทำก็นะแนะนำสำหรับคนที่จะลองฝึกทำนะ มีการอ้างใช้นะ power of a point เนี่ยทฤษฎี นะกำลังของจุด ไปดูคลิปหมายเลข ห้าร้อยเจ็ดสิบ ได้ นะในคลิปนี้นะมีการอ้างนะ ทฤษฎีนะ Apollonius Theorem นะเส้นมัธยฐานนะ A B C เกี่ยวข้องกันยังไง อันนี้ก็เป็นหินของคำถามอันนี้ อ่ะฝึกทำได้นะ ทำเสร็จแล้วก็มา ดูเฉลยกันนะ นะสมมติว่าฝึกทำเสร็จแล้วมาเปรียบเทียบเฉลยกัน ความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมนะ เอ บี เป็น C บี ซี เป็น A ซี เอ เท่ากับ B G จุดกึ่งกลางนะ A G G B C ส่วนสอง B D D C ยาว A ส่วนสอง C E E A นะยาว B ส่วนสองเนี่ยมันถ้าเป็นการสอบจริงก็เขียนเท่าที่จำเป็นนะอันนี้เหมือนกับตำรากระดาษนะ เอ ดี นะ เส้นมัธยฐานตัวนี้ เอ ดี นะให้เป็น เอ็ม เอ นะเส้นมัธยฐานนะ บี อี ให้เป็น เอ็ม บี ซี จี ให้เป็น เอ็ม ซี นะ ทฤษฎีบทกำลังของจุดนะ อาจจะไม่คุ้นชื่อนะแต่ว่าถ้าในเรื่องของคุณสมบัติเกี่ยวกับเส้นสัมผัสคอร์ดวงกลมเนี่ยอาจจะคุ้นเคย G เป็นจุดภายนอกวงกลม นะลากมาสัมผัสวงกลมที่จุด A นะลากไปตัดอีกจุดหนึ่งที่ C นะ จะได้ว่านะ จี เอ กำลังสองเท่ากับ จี เอ็ม คูณกับ จี ซี อันนี้ก็เป็นทฤษฎีบทเลขาคณิตของนักเรียนม.ต้นนะ ในกลุ่มของนะทฤษฎีบทกำลังของจุดนะมีของทำนองนี้เยอะนะ คอร์ดตัดกันในวงกลมนะคอร์ดกับเส้นสัมผัสเกี่ยวข้องกันยังไง สนใจก็ไปดูคลิปหมายเลขห้าร้อยเจ็ดสิบ จี เอ C ส่วนสองนะ C ส่วนสองยกกำลังสอง จี เอ็ม M เป็นจุด นะ เซนทรอยก็แปลว่าตัวนี้หนึ่งในสามของ จี ซี นะ จี ซี คือ เอ็ม ซี นะ จี ซี ก็ความยาวเส้นมัธยฐานก็ เอ็ม ซี ตัวนี้ กลายเป็นนะ เอ็ม ซี กำลังสองส่วนสาม Apollonius Theorem นะเขาบอกว่า เอ็ม ซี กำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ สอง เอ กำลังสองบวก สอง บี กำลังสองลบ ซี กำลังสอง นะระดับการสอบแข่งขันนั่นน่ะ ไม่ต้องพิสูจน์นะ อ้างใช้เลย นะ Apollonius Theorem นะสนใจข้อพิสูจน์ก็ไปดู กระจายจัดรูปแล้วได้ สอง ซี กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสอง เรียกชื่อไว้หน่อยไว้เดี๋ยวเดี๋ยวอ้างอิงกันนะสมการที่หนึ่ง อ้างสมการนะ Apollonius Theorem อีกครั้งหนึ่ง เอ็ม เอ กำลังสองเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ สอง บี กำลังสองบวก สอง ซี กำลังสองลบ A กำลังสอง สอง ซี กำลังสองเมื่อกี้เราพิสูจน์ไว้แล้วก็คือ A กำลังสองบวก B กำลังสอง อันนี้ก็เหลือ สาม บี กำลังสอง เอ็ม เอ ก็กลายเป็นรูทสามส่วนสอง B ในทำนองเดียวกัน เอ็ม บี ก็คือรูทสามส่วนสอง A ต่อไปให้สัญลักษณ์สามเหลี่ยมตัวนี้นะ แทนพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี อันนี้เป็นตำรากระดาษนะ ใช้สัญลักษณ์ได้เยอะนะเพราะใช้การพิมพ์ สอบจริงใช้ตัวอักษรได้นะใช้ตัว K ก็ได้นะ จะได้เขียนง่าย พื้นที่สามเหลี่ยม เอ เอ็ม ซี สีเขียวนี่นะ เอ เอ็ม ซี ก็เป็นอัตราส่วนนะ เอ เอ็ม หารด้วย เอ ดี ของพื้นที่สามเหลี่ยม เอ ดี ซี นะแต่ D เป็นจุดกึ่งกลางนะพื้นที่สามเหลี่ยม เอ ดี ซี ก็คือครึ่งหนึ่งของ พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี ก็เหลือหนึ่งในสามนะพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี พื้นที่สามเหลี่ยม เอ เอ็ม ซี นะหนึ่งส่วนสอง เอ เอ็ม เอ ซี ไซน์ของมุมนี้ ไซน์ของมุม ซี เอ เอ็ม ความยาว เอ เอ็ม นะ สองในสามของเส้นมัธยฐาน ตัวนี้นะเพราะว่า M เป็นจุดเซนทรอยด์ นะจัดรูปย้ายข้างก็ได้ว่า sin ซี เอ เอ็ม เท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยมหารด้วย B คูณ เอ็ม เอ ในทำนองเดียวกัน sin ซี บี เอ็ม ก็เป็นพื้นที่สามเหลี่ยมหารด้วย A คูณ เอ็ม บี อ่า เอ็ม บี ตัวนี้ ความยาวของเส้นมัธยฐาน จับบวกกันแล้วนะ ได้เป็นสองพจน์นี้บวกกัน บรรทัดนี้ก็ลอกมาเฉยๆนะ พื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยรูปใหญ่แล้วนะ หนึ่งส่วนสอง นะ A B sin C ดึงตัวร่วมนะ sin C ส่วนรูทสามดึงออกมาเลขสองนี่ตัดกันไปแล้วนะ ตัวนี้มี A B นี่มี B กำลังสองก็เหลือ A ส่วน B พจน์นี้ A B ข้างล่าง A กำลังสองก็เหลือ B A จัดรูป A กำลังสองบวก B กำลังสองหารด้วย A ส่วน B นะจากตัวนี้มาที่นี่นะตอนสอบก็จัดรูปตรงนี้แหละนะแต่นี้เป็นตำรากระดาษก็ จัดรูปให้เห็นแยกต่างหากนะ โดยกฎของโคไซน์เนี่ย c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ลบ สอง เอ บี cos c ย้ายข้างมาด้านนี้ก็ a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ c กำลังสองจากสมการที่หนึ่ง c กำลังสองก็กลายเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองส่วนสอง ลบกันแล้วก็เหลือเท่านี้นะ เพราะฉะนั้น a กำลังสองบวก b กำลังสองส่วน ab มีค่าเป็น สี่ cos c แทนค่าละ สอง sin c cos c ก็ sin สอง c sin สอง c มีค่าไม่เกินหนึ่ง เพราะฉะนั้น sin ของมุม ซี เอ เอ็ม บวก sin ของมุม ซี บี เอ็ม น้อยกว่าหรือเท่ากับ สอง ส่วนรูทสาม ให้ n มากกว่าหรือเท่ากับสองนะ S เป็นเซตของลำดับ x หนึ่ง x สอง ถึง xn นะ xi เป็นจำนวนจริง สมาชิกของ S นะมาคำนวณค่ากันมองเป็นฟังก์ชันนะ fs นะ f ของ x หนึ่ง x สอง xn นะ sin x หนึ่ง cos x สอง บวก sin x สอง cos x สาม บวกนะพจน์มันจะต่อเนื่องกันนะพอตัวสุดท้ายก็ sin xn cos x หนึ่ง จบนะมีผลบวกทั้งหมดนะสองตัวคูณกันอยู่ n ครั้งนะ x หนึ่ง x สอง x สาม แต่ subscript เลื่อนนะ sin x หนึ่ง cos x สอง sin x สอง cos x สามนะให้หาค่ามากสุดของ fs นะ s ตัวเล็กเป็นสมาชิกของ s ตัวใหญ่ให้หาค่ามากสุดคำแนะนำนะมีการอ้างใช้อสมการเลขคณิตเลขาคณิตนะอันนี้ก็คิดว่ารู้จักกันทุกคนแล้วนะมีคลิปหลายคลิปที่บันทึกเกี่ยวกับอสมการเลขคณิตเลขาคณิตสนใจก็ไปดูนะมีหลายคลิปเนี่ยแต่คิดว่าทุกคนรู้จักแล้วอ่าพักให้ฝึกทำกันก่อนเนี่ยดู YouTube อยู่ก็หยุดหน้าจอนะหรือไม่ก็พิมพ์เอกสารมาฝึกทำเลยนะมีข้อสงสัยก็มาดูคลิปอ่ะสมมุติว่าทำเสร็จแล้วมาดูเฉลยกัน fs เท่ากับ sin x หนึ่ง cos x สอง คูณกัน sin x สอง cos x สาม คูณกันไปเรื่อยๆพอสุดท้าย sin xn cos x หนึ่ง คูณกันนะ sin cos ตัวนี้อาจจะเป็นเลขบวกหรือเลขลบนะเรามองเป็นค่าสมบูรณ์ซะเลย ตัวนี้ก็เป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ โดยการอ้างใช้อสมการเลขคณิตเลขาคณิตนะตัวนี้คูณกันสองตัวนะก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับนะ sin x หนึ่งยกกำลังสองเนี่ยมี absolute ด้วยก็ไม่เป็นไรอะนะบวกด้วยนะ cos x สองมี absolute ยกกำลังสองหารด้วยสองนะพจน์นี้ก็เหมือนกันนะน้อยกว่าหรือเท่ากับ absolute sin x สองยกกำลังสองบวก absolute cos x สามยกกำลังสองหารด้วยสองทำนองเดียวกันนะ absolute กำลังสองก็ได้ตัวเดิมอ่ะนะทั้งหมด sin x หนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองอันเดียวกันตัวนี้ก็เหมือนกันนะ absolute ออกไปละเราก็จับคู่ใหม่นะ sin x หนึ่งกำลังสองจับคู่กับ cos x หนึ่งกำลังสองตัวนี้ได้คู่แรก cos กำลัง cos x สองกำลังสอง sin x สองกำลังสองคู่ที่สอง นะคู่สุดท้ายก็ sin xn กำลังสองก่อนหน้านี้มันจะมี cos xn กำลังสองอยู่ตัวหนึ่งจับคู่กันละ เอกลักษณ์ตรีโกณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง นะมีหนึ่งส่วนสองทั้งหมด n ตัวนะ หนึ่ง สองถึง n พัน fs ก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ n ส่วนสอง โดยหลักคณิตศาสตร์เนี่ยอันนี้ยังไม่ถือว่าเป็นค่ามากสุดเป็นแค่ขอบขอบเขตบน เราต้องเลือกสมาชิกนะ อสมการเลขคณิตเลขาคณิตเงื่อนไขเท่ากับเป็นจริงตอนที่นะ สองตัวนี้มันเท่ากันนะเราก็เลยเลือกมุมเลยนะเลือกมุมเลยว่า x หนึ่ง x สอง xn เลือกเป็นมุมพายส่วนสี่ ไซน์พายส่วนสี่ หนึ่งส่วนรูทสอง cos พายส่วนสี่ หนึ่งส่วนรูทสองคูณกันก็เป็นหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองคูณกันอ่าบวกกัน n ตัวก็เป็น n ส่วนสอง ทำแบบนี้ก็สามารถยืนยันได้ว่า ค่ามากสุดคือ n ส่วนสอง คำถามข้อที่สี่ ให้หาผลเฉลยนะของระบบสมการ x กำลังสามเท่ากับ สอง y ลบหนึ่ง y กำลังสามเท่ากับ สอง z ลบหนึ่ง z กำลังสามเท่ากับ สอง x ลบหนึ่ง นะอันนี้ก็พิชคณิตธรรมดานะ เลยไม่มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมอ่ะฝึกทำนะ ทำเสร็จแล้วค่อยค่อยดูเฉลยกัน นะสมมุติเหมือนเดิมนะบอก หยุดหน้าจอทำเฉลยแล้วนะดูซิวิธีทำ เหมือนหรือต่างกันคำตอบเหมือนกันไหมนะอ่ะมาดูต่อกัน สมการที่หนึ่งสมการที่สองสมการที่สามโจทย์กำหนดให้ ให้ x y z เป็นผลเฉลยนะ สมมุตินะสมมุติ x มากกว่า y จากสมการที่หนึ่ง นะจัดรูป y ในเทอมของ x นะ เนื่องจาก x มากกว่า y นะ x กำลังสามก็เลยมากกว่า y กำลังสาม นะ x เป็นบวกก็เห็นชัดเจนนะ x เป็นลบก็ลองทดเลขดูก็แล้วกันนะ y กำลังสามบวกหนึ่งส่วนสอง เท่ากับ z ตัวนี้ไงจากสมการที่สองเห็นไหม y กำลังสามบวกหนึ่งส่วนสองเท่ากับ z y กำลังสามมากกว่า z กำลังสาม นะ z กำลังสามลบหนึ่งส่วนสองเท่ากับ x มาจากสมการสามตัวนี้ นะก็กลายเป็นหมุนเวียนไปว่า x มากกว่า y y มากกว่า z z มากกว่า x เกิดข้อขัดแย้งละ นะก็แปลว่า x มากกว่า y ไม่ได้ ในทำนองเดียวกันนะ y มากกว่า x นะ จัดรูปทำนองเดียวกันแบบเนี้ยนะจับคู่ให้ดีก็มีข้อขัดแย้ง นะ x มากกว่า y ก็ไม่ได้ y มากกว่า x ก็ไม่ได้มันก็ต้องเท่ากัน นะ จะไปเริ่มต้น x มากกว่า z ก็ไม่ได้อีก นะ เนี่ยมีข้อขัดแย้งสุดท้ายนะ เป็นไปได้กรณีเดียวคือ x เท่ากับ y เท่ากับ z x กำลังสามเท่ากับ สอง x ลบหนึ่งก็เอาตัวนี้มาใช้เลยเพราะว่า x กับ y มันเท่ากันละ ย้ายข้างแยกตัวประกอบนะใช้สูตรนะนักเรียนม.ต้น นะ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะใครอยากรู้ว่าประโยชน์ของ discriminant ทำอะไรได้บ้างก็ไปดูคลิปที่บันทึกไว้ให้ นะสรุปแล้วนะโจทย์ข้อนี้มีคำตอบอยู่สามชุด นะ ลบหนึ่งกับสองตัวนี้นะ x y z มันเท่ากัน คำถามข้อที่ห้านะเป็นเรื่องของอสมการ ให้ a b c นะ เป็นจำนวนจริง บวกห้ามเป็นศูนย์เลยนะ และ a บวก b บวก c มากกว่าผลคูณ a b c จงแสดงว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับ ผลคูณ a b c คำแนะนำอสมการพื้นฐานธรรมดานะ เทคนิคการพิสูจน์ข้อขัดแย้ง อ่ะฝึกทำกัน นะหยุดหน้าจอทดเลขเพิ่มเติม หรือไปพิมพ์เอกสารมาเขียนเพิ่มเติมก็ได้นะ ไปดาวน์โหลดเอกสารมา สมมุติครั้งที่ห้า ทำเสร็จแล้ว มาดูวิธีพิสูจน์กันว่าเหมือนหรือต่างกันยังไง นะพิสูจน์โดยข้อขัดแย้งนะต้องการพิสูจน์ตัวนี้เป็นจริงเราก็สมมุตินะตรงข้ามเดี๋ยวดูมีข้อขัดแย้งยังไง สมมุติ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองน้อยกว่า ผลคูณ a b c b c เป็นเลขบวกเพราะฉะนั้น a กำลังสองก็น้อยกว่าสามตัวนี้บวกกัน จากสอง สามตัวนี้บวกกันมันน้อยกว่า a b c a เป็นเลขบวกหารตลอดก็เลยได้ว่า a น้อยกว่า b c ในทำนองเดียวกัน B น้อยกว่า C คูณ A C น้อยกว่า A คูณ B จากที่สมมุติไว้นะสมการที่สองอ้างใช้อีกครั้งหนึ่ง บรรทัดนี้มาบรรทัดนี้เนี่ย ระดับการสอบแข่งขันโอลิมปิก ที เอ็ม โอ ที เอ็ม โอ วิธีเขียนเนี่ยนะ ส่วนใหญ่เขาให้เขียนเลยนะมากกว่าอ้างเลย ไม่มั่นใจถามครูผู้สอนนะ สงสัยในเหตุผลก็ดูในกรอบสีฟ้าเนี่ย A ลบ B กำลังสองบวก B ลบ C กำลังสองบวก C ลบ A กำลังสองกระจาย รวมเทอมใหม่นะสอง A กำลังสอง B กำลังสอง C กำลังสอง นะ A B B C C A ก็มี สัมประสิทธิ์สองคูณอยู่ด้านหน้า ย้ายข้างไปสองหารตลอดได้ตัวนี้ละ นะระดับการสอบแข่งขัน IMO TMO ยังลบลบสีฟ้าเลยไม่ต้องเขียนนะนะอ้างเลย เอ บี มากกว่า C พิสูจน์ไว้แล้ว บี ซี มากกว่า A พิสูจน์ไว้แล้ว ซี เอ มากกว่า B พิสูจน์ไว้แล้ว ก็เลยเกิดข้อขัดแย้งกับตัวนี้ไง A บวก B บวก C มากกว่าหรือเท่ากับ เอ บี ซี เกิดข้อขัดแย้ง ก็แปลว่าที่สมมติไว้ตัวนี้ไม่จริง เพราะฉะนั้น A กำลังสองบวก B กำลังสองบวก C กำลังสองต้องมากกว่าหรือเท่ากับผลคูณของ เอ บี ซี นะ ก็ฝึกทำอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเฉลยตรงกันก็ดีแล้วนะ เฉลยไม่ตรงกันก็เปรียบเทียบวิธีนะ อันไหนดีกว่าก็เก็บไว้ใช้งานนะ ของนักเรียนอาจจะคิดได้ดีกว่าที่อธิบายในคลิปนี้ก็เก็บส่วนที่ดีกว่าไว้ใช้งาน นะ แล้วก็สนใจคลิปหมายเลขอะไรที่อ้างถึงก็ไปดูเพิ่มเติมได้ นะ โจทย์แบบฝึกหัดพร้อมเฉลยนะ ก็ยังมีอีกนะสำหรับนักเรียนเข้าค่ายเตรียมสอบ ติดตามกันในคลิปต่อๆไป เนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ